อืม โช นี่ครับ หมัดเดียวครับเข้าปลายคางพอดีเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้นอนสบายเลยทีนี้
ตลบยังไงกระดึบมาถึงหมอนเลย
เป็นไง ดวงพร มึงคิดสั้นไปหรือเปล่า จะมาสู้กับกูสิงคิด กูว่ามึงคิดผิดแล้ว ถ้ามึงแน่จริง ลุกขึ้นมา มาลุกขึ้นมาเลยมา ลุกขึ้นมาด่ากูเลย
ไม่มีเสียงขานตอบครับ
มึงลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาตบกูเลย มึงตบกูกูตบมึงมึงตบกูกูตบมึงแหมมันจริงๆกูชอบอ่ะ ลุกขึ้นมายังไงวะ มึงเงียบทำไม อ๋อ เงียบแบบนี้แสดงว่ายอมซีโดหน้าไปกับกูสิงเพชรแล้วสิ ถ้ามึงยอมน้อมจำนนกับกูแล้ว เวลาตายก็มาถึงเลยดวงพร มึงอย่าอยู่เลยตายซะเถอะ
หวังจะซ้ำครับ แต่แล้วสายตาของพระองค์มองเห็นอะไรครับท่านผู้ชมที่เคารพ ไม่บอกท่านผู้ชมก็ไม่รู้ครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหจูจุนะครับ
ขาวโป๊ะเลย
กระโบะมาถึงข่าว
ที่ที่พูดมาแล้วเคยเห็นบ้างยังไม่รู้นะ
โอ้ ดวงพร อย่าคิดนะ ว่าจะเอาถุงน่องเบอร์ที่ขาวที่สุดมาโชว์กู ชนะใจกูไม่ได้หรอกดวงพร เมื่อคิดง่ายไป แค่ปิดมันซะแค่นี้ก็จบแล้ว ไม่ได้โง่นะเว้ย
เด็กครับ
ปิดซะ
เป็นห่วงปิด
โชว์อยู่นั่นแหละทุเรศ
หรือ
ให้ดวงพรเผาข้าวหลามมากินด้วยเหรอ
เขาหลามไปไหนล่ะ ปลาดุกย่าง
ของกินทำไมเอาไว้ต่ำจัง ดวงพร ดวงพร ตอนนี้น่ะกูปิดขาขาวขาวของมึงเลยแค่นี้ก็จบ วันตายก็มาถึงนี่ดวงพรอย่าอยู่และตาย
เหงื่อจะตกหยุดอีกแล้วครับ โอ้โห เออ
สวัสดีครับ
ไปยุ่งเขาทำไม
เออเขาจบแล้วเขาจบแล้ว
นี่แม่ เคยได้ยินวัยรุ่นเขาลือกันนะแม่นะเขาลือกันว่า เนื้อตัวผู้หญิงเนี่ย นิ่มนิ่ม นิ่มเหมือนปุยนุ่นเลย ไม่รู้จริงหรือเปล่านะนี่เขาลือกัน แต่คงไม่จริงหรอกมั้งเพราะขนาดผู้ชายขาวท้วมอย่างฉันเนี่ยไม่เห็นมันจะนิ่มนุ่มตรงไหนเลย
อืมนิ่ม ขาวท้วมรูปร่างอย่างกับเมสซี่
ไม่เห็นนิ่มเลย แล้วผู้หญิงมันจะนิ่มจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่เขาลือกันจริงๆแล้วจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย หรือว่าจะลองพิสูจน์ดู มีโอกาสแล้วลองพิสูจน์ก็แล้วกันจะได้หายข้องใจสักที ดวงพร อย่าคิดนะว่ากูสิงเพชรจะไว้ชีวิตมึง กูแค่สงสัยถ้ากูหายสงสัยแล้ว มึงก็ได้ตายสมใจมึงแน่
ดูสิจะจับอะไร
เอ๊ ตรงไหนแล้วที่มันนิ่มๆนะ
ตูด จับตูด
นี่นอนนี่ยังเสียยิ้มอีก ตรงไหนแล้วเนี่ย ตรงนี้แหละมั้ง
โอ้เหรอ
จะนิ่มจริงไหมเนี่ย
เฮ้ยหลับตาด้วย
น้องพร
แล้วก็จับผิด
โอ้โหน้องก็เผลอไปซะแล้ว น้องพร
โอ้
โอ้ไปจับขาเขา
บึกบึน ไม่ไปโอลิมปิกนะเดี๋ยว
เออไปยกน้ำหนักเลย
เผื่อจะได้สักเหรียญหนึ่ง นิ่มมาก โอ้โห แหมนิ่มจริงๆ แหมแม่เอ้ยผิดกับผู้ชายขาวท้วมอย่างฉันเลยนิ่มจริงๆเห็นหรือเปล่า ดวงพร แค่นี้นะก็หายข้องใจแล้ว เอาเป็นว่าที่เขาลือกันมันเป็นความจริง ตอนนี้นะ มึงได้ตายสมใจไม่ได้ดวงพรมึงจะอยู่เลยตายซะเถอะ
เฮ้ย ยัง แหม มีท่าเข้าประกวดซะด้วยนะ
ไม่เคยทำ
นี่
เฮ้ย
ไทย
เขายังลือกันอีกนะแม่นะ วัยรุ่นนั่นแหละเขาลือกันอีกอย่างหนึ่งลือว่า แก้มผู้หญิงเนี่ย มีกลิ่นหอมด้วย แต่ไม่รู้ว่าหอมจริงหรือเปล่านะ แต่คงไม่มีจริงหรอกเพราะผู้ชายแก้มรักยิ้มอย่างฉันน่ะยังไม่เห็นหอมเลย
แก้มรักยิ้มโถแต่งหน้าจากปากแก้มช้ำ
วันนั้นลงดมทีนึงแล้วไม่เห็นหอมเลย
อ๋อดมแก้มตัวเอง มึงดมยังไง
ยังไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวจะลองพิสูจน์ดู ลองพิสูจน์ดูดีกว่าจะได้หายข้องใจเพราะเดี๋ยวมันก็ตายแล้วพิสูจน์ไม่ได้ ไหนๆก็มีแค่สองคนนะ ลองดูลองดู ไม่ต้องมาดีใจหรอกดวงพร ไม่ได้ไว้ชีวิตมึงนะ แค่สงสัยเฉยๆ ตรงไหนนะที่มันหอมหอมเนี่ย หอมตรงไหนดี
ตูด
อืมไม่ดีมั้ง
เผื่อมีลิปสติกติดมานะ
หอม แก้มแก้มแก้ม
ทุย
แบ่งกัน
เอาแล้วครับ เขาจมูกจุ่มลงมาแล้ว
โอ้โห
โอ้โหขยี้ครับ
นี่
มีเป็นคู่แข่งกับพี่บี้ โอ้โหดูทำหน้า โอ้โห ทำหน้าเหมือนประกวดชนะแล้ว โอ้โหเป็นไงครับ
หอมหอม
โอ้โห โอ้โหติดใจครับมันมาติดใจครับมันติดใจครับมันเอาอีกครับโอ้โหมันลงไปครับโอ้โหไม่รู้จะเข้าทางไหนครับไม่รู้จะเข้าทางไหนมันไม่อยากอยู่ที่เก่าครับโอ้โหไม่รู้จะเข้าทางไหนครับมันไม่เป็นครับมันไม่เคยมันไม่เคยแหวกดูพ่อกับแม่มันมันไม่รู้มันไม่รู้เรื่อง โอ้โห นี่ขนาดแค่จะทำนะเนี่ยยังเหนื่อยขนาดนี้เลย
ไม่เคยแอบดูเลย ไม่รู้สิ แต่แก้มผู้หญิงเนี่ย หอมหวานมันกรอบ ติดกับแก้มรักยิ้มเหมือนฉันเลย
แก้มผู้หญิงหอมหวานมันกรอบ แก้มขนมเบื้อง
แล้วถ้าเกิดเราจะมาคุยกันเล่นๆนะลองพูดดูนะถ้าเกิดว่าฉันสิงเพชรเนี่ยจะอุ้มแม่ดวงพรเขาเข้าไปในตำหนัก ไอ้หมื่นก็ไม่รู้
อันนี้เราไม่เห็นกัน
ใครใครใครเขาก็ไม่รู้ เรื่องทั้งหมดนะ ก็จะมีฉันสิงเพชร เป็นคนที่รู้เรื่องนี้ กับแม่ดวงพลอยแค่สองคน คงไม่เสียหายอะไรหรอกมั้ง ดวงพร นี่นะเรื่องคือผู้หญิง สิ่งนาง รัก
เป็นครั้งแรกครับที่พระองค์สิงห์เพชรได้สัมผัสกับผู้หญิง
ที่พัก ลัคนา มีราศี เฝ้าพินิจ พิสดง แม่คน ดี ใจของพี่ถูกสมัคร รักนวลนา
ขึ้นแล้ว
เมื่อถูกเนื้อนวลน้อง ต้อง ภาวะ
ผวาโอ้โหนี่คือท่าผวาครับ ผมมีแง้มขาดูหน่อย
ดวงอ่อนจางพี่ลงไหล ใจ หวัง แล้วสวมสอด กอดน้อง ประคองนาง ใจ พี่หวังเพียงคู่ อยู่ประคอง
ไม่ทำสักที อืออ้าอืออ้า เป็นเราก็อาบน้ำมาสามรอบแล้วเนี่ย
และหุ้มร่างนวลน้อง เข้าใน ดวงใจ ให้เว เสน่หา ที่ปากใจ รักเจ้าเท่าดวงตา ไม่ร้างราเคียงคู่ อยู่ ประคอง
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง ดูซิว่าพระองค์สินเพชรจะมีปัญญา
หลังยอก
นำดวงพรไปได้หรือไม่ครับ
ใส่ ใส่ชุดไม่ได้ดูฉากเลย
เฮ้ย เฮ้ย ชมการแสดงกันต่อไปครับ